วันนี้พาแม่มากิน เอ็ม เค อีกแล้ว แต่ว่าวันนี้เราไม่สั่งสุกี้นะคะ เราจะสั่งเป็นอาหารอาหารเนาะ เป็นบะหมี่ เป็นเป็ดอะไรอย่างนี้นะคะ นี่ เราก็เลยไม่มีเตาตรงนี้ <laughs> น้องเป็ดน้อย อาหารของเรามาแล้วนะคะ อันนี้คือเป็ดย่าง เอ็ม เค ค่ะ พร้อมน้ำจิ้ม แล้วก็อันนี้คือ อ่า ปอเปี๊ยะสดค่ะ ปอเปี๊ยะสดนะคะ บะหมี่หยกนะคะ อันนี้คือบะหมี่หยกหมูแดงแล้วก็หมูกรอบค่ะ และอันนี้คือลาวาบอล คือข้างในอ่ะมันจะเป็นเหมือนชีสเนาะ ขนมจีบปู ฮะเก๋า เดี๋ยวกิ๊กจะทำอันนี้ให้ดู นี่นะคะ ลาวาบอล นี่ มองเห็นไหมอ่ะ มันจะมีชีสอย่างเงี้ยค่ะ ไม่โฟกัส นี่ เนี่ยค่ะ นี่ค่ะ ข้างในจะเป็นแบบนี้นะคะ เพิ่งลองกินครั้งแรก เดี๋ยวดูก่อนว่าอร่อยหรือเปล่า นี่มาต่อด้วยขนมหวานนะคะ อันนี้คือทับทิมกรอบค่ะ ทับทิมกรอบใส่มะพร้าวด้วย นี่นะคะ ทับทิมกรอบ เอ็ม เค